1182 สกาวาทีถามว่า ผลแห่งทานเป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โสดาปัตติผลเป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ผลแห่งทานเป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สกทาคามิผล ละถึง อนาคามิผล ละถึง อรหัตผล เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ผลแห่งศีล ละถึง ผลแห่งภาวนา เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โสดาปัตติผลเป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ผลแห่งภาวนาเป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สกทาคามิผล ละถึง อนาคามิผล ละถึง อรหัตผล เป็นวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 1183 สกาวาทีถามว่า กามาวจรกุศลเป็นธรรมมีวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โลกุตระกุศลเป็นธรรมมีวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า รูปาวจรกุศล ละถึง อรูปาวจรกุศล เป็นธรรมมีวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โลกุตระกุศล เป็นธรรมมีวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น